ปุ๋ยของกิฟฟารีนนะคะ เพื่อประหยัดต้นทุนเกษตรกรไทย แล้วก็ผลิตอาหารที่ดีสู่ครัวโลกด้วยค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะคะ ปุ๋ยของกิฟฟารีนตัวนี้คือธาตุอาหารหลักนะคะ ที่จำเป็นต่อการปลูกพืชปลูกผักเนี่ยค่ะ ตามสูตรต่างๆ ที่ท่านเกษตรกรจำเป็นต้องใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นอาหารธาตุอาหารรองค่ะ ว่าธาตุอาหารรองนี้ก็จะช่วยเรื่อง ว่า ท่านปลูกอะไรแล้วมันมีความจำเป็นต่อผักและผลไม้ของท่านอย่างไร ก็คือใช้ตามความจำเป็นนะคะ แล้วก็ ปุ๋ยของกิฟฟารีนก็คือจะช่วยเรื่องเพิ่มประสิทธิภาพทางเป็นปุ๋ยทางใบนะคะ ตัวนี้จะปุ๋ยของกิฟฟารีน วันนี้เราจะมาสาธิตตัวเกรทกรีน ตัวเกรทกรีนเนี่ยมันมีความสำคัญ ต่อสารตัวนี้เกรทกรีนอ่ะเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ตัวนี้เป็นเกรทกรีนตัวธรรมดานะคะ มีความเข้มข้นถึง 82% ค่ะ ส่วนตัวนี้เกรทกรีนพลัสนะคะ สารสำคัญของเขา2ตัวนี้ก็คือตัวสารลดแรงตึงผิว แล้วก็ paraffinic oil นะคะ สารสำคัญของเขานะคะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตให้ดูนะคะว่าสารลดแรงตึงผิวมีความจำเป็นต่อปุ๋ย แล้วก็ตัวธาตุอาหารรองอย่างไรนะคะ แล้วก็เราก็ใช้น้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปในแก้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นแก้วที่ไม่ผสมสารลดแรงตึงผิวนะคะ ส่วนตัวนี้จะใช้สารลดแรงตึงผิวนะคะ เราก็ใช้นิดเดียวนะคะ แล้วก็แค่หลอดจุ่มลงไปเราใช้นิดเดียวค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ส่วนนี้น้ำเปล่าล้วนๆเลยค่ะ เมื่อท่านเกษตรกรผสมตัวนี้ปุ๋ยลงไป แล้วก็ธาตุอาหารรองลงไปนะคะ ก็คนให้มันเข้ากันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือปุ๋ยแป้งเนี่ยก็คือจะเป็นตัวแทนปุ๋ยนะคะ ที่เราผสมลงไป ในถังหรือตัวกะลอนที่เราจะผสมอะค่ะ ตัวนี้นะคะ เทลงไปนะคะ อันนี้ก็ หยอดลงไปแบบนี้นะคะ เราก็ให้มาดูว่าเนี่ยนะคะ ของกิฟฟารีนนะคะ มันจะไป อยู่ก้นถังเลยค่ะ แต่ของ ถ้าเราผสมเดี๋ยวถ้าเราไม่ใส่สารลดแรงตึงผิวมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ปุ๋ยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็คนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูนะคะ เราจะใช้ใบไม้เนี่ยค่ะ แทนที่ท่านปลูกข้าวหรือว่าปลูก พืชผลต่างๆของเกษตรกรนะคะ จุ่มลงไปนะคะ ให้มาดูนะคะว่าความแตกต่าง ตัวที่ไม่ผสมสารลดแรงตึงผิวนะคะ ตัวนี้จะซึมเข้าไป ในใบผักและผลไม้ของท่านเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมันดูดซึมได้ดีมากๆ ถ้าเกิดมีฝนมาหรือว่าลมมาแรงๆเนี่ยค่ะ ตัวนี้มันจะดูดซึมได้ดีอย่างไร เรามาดูนะคะ ความแตกต่าง เราก็ใช้กรวยกระดาษเนี่ยค่ะ ที่เอามาจากสถานที่ราชการต่างๆ หรือโรงพยาบาลหรือว่า สถานที่ต่างๆมีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เอามาลองดูสาธิต เทลงไปนะคะ อย่างนี้เลย ว่ามันจะดูดซึมได้ดีอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ของกิฟฟารีนค่ะ มันสามารถดูดซึมได้ดีมากๆ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวสามารถดูดซึมได้ดีเลยค่ะ น้ำก็หยดไหลจริงๆ แต่ของอันนี้ยังไม่ดูดซึมเลยค่ะ ถ้าเราเอาปุ๋ยไปใส่อะไรเงี้ย มันก็ไม่สามารถจะดูดซึม ได้ เพราะว่ามันจะช่วยประหยัดต้นทุนเกษตรกรไทยค่ะ แล้วก็ ประหยัดต้นทุนแล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมของกิฟฟารีนนะคะ เพราะของกิฟฟารีนมีงานวิจัยรองรับทุกตัวค่ะ นำเข้าวัตถุดิบที่มาผลิตจากที่ดีที่ดีที่สุดจากทั่วโลกมาผลิตในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ตัวนี้ก็ประมาณ 300 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าท่านสมัครเป็นสมาชิกค่ะ แล้วก็นะไอ้นี้ตัวนี้นะคะ น้ำมันขี้โลค่ะ ที่มาจากร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือว่าร้านรถยนต์เนี่ยค่ะ น้ำมันขี้โล แล้วก็ใส่ไปนะคะ น้ำกับน้ำมันมันก็เข้ากันไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้มันก็คือ เพราะว่าของกิฟฟารีนอ่ะมันใส่สารลดแรงตึงผิวค่ะ มันก็จะทำให้เข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็เกาะอยู่บน ใบผักหรือผลไม้ของท่านนะคะ นี่นะคะ ดูจากสีได้เลยค่ะ ของสองแก้วนี้เห็นไหมคะ แตกต่างกันเลยค่ะ แล้วก็ มาประหยัดต้นทุนอย่างไรก็คือใช้นะคะ เพียง 5 ซีซีเท่านั้นค่ะ ต่อน้ำ 20 ลิตร ไม่ว่าท่านจะไปผสมปุ๋ย หรือว่าธาตุอาหารรองก็ได้ค่ะ ใช้นิดเดียวประหยัดต้นทุนเกษตรกรไทยแน่นอนค่ะ แล้วก็ สมัครเป็นสมาชิกก็ได้ส่วนลดนะคะ 25% แล้วก็ได้เงินคืนอีก 10% ถึง 25% ค่ะ แล้วก็มีประกันอุบัติเหตุแถมให้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันความปลอดภัยในชีวิตนะคะ แล้วก็ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ